กิจวันที่ 30 ตอน 5 ทุ่มว่างไหม CGGG ชวนเล่น 55 เขาบอกอยากเจอมีคนตึงๆทีมเขาเฮ้ย พี่เต๋า CGGG เขาเล่น RoV ด้วยเหรอครับเนี่ย ปกติผมเห็นพี่เขาเล่นก็จะมี Free Fire แล้วก็ FiveM ใช่ไหม วันนี้เขามา RoV กับตี้ตึงๆของเขาอ่ะทุกคน อยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าในทีมตึงๆของเขาเนี่ยจะเป็นใครนะครับผม ก็มีพี่เต๋าอยู่แล้วล่ะคนหนึ่งนะฮะ และอีก 4 คนจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และนี่ก็คือ line up นะครับผมของฝั่งพี่ CGGG นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างนะครับผม
เปิด line up 5 มหาเทพ อันนี้ผมพูดแบบไม่ได้โม้นะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ย พูดตรงๆว่าผมเพิ่งเล่นได้ 2-3 เดือน แต่ผม supreme วันแรกที่ re-rank ส่วนน้องผมสเมิร์ฟมาสอนรามลูกซูนี แนะนำตัวไปน้อง
ชื่อสอนรามครับ เล่น offlane main florentino ครับ
แล้วก็น้องผมอีก 2 คน อันนี้คือเด็กเก็บมาเลี้ยงครับ
จอร์จชาวไร่พี่
ครับผม
ดังขึ้นผาพร้อมตบทุกลายครับผม
ชื่อคิวปิดครับ ฉายาคิวลูกเทวดาครับ ชื่อจาครับพี่
รามฟังพี่
ครับผม
มึงบอกว่าถ้ามึงเกิดก่อนกิจงานจะเป็นยังไงนะ
ก็ไม่ได้เกิดไงครับ เอาง่ายๆฝั่งตรงข้ามอ่ะ ถ้าจะมากัน 5 คนปิดผมคนเดียวก็จะเอาลงยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะรวมกันมามัดรวมกันมาก็ offlane นะครับ
กูอยากส่งปลาไหลในตำนานไปดวลกับ florentino เลยอะ
มาเลยครับกดเลย
เดี๋ยวงั้นพี่ขอไป off ด้วยขอไปเจอสอนรามหน่อยวะ
สอนรามโนหนึ่งเลยนะ
โนหนึ่งเลยนะพี่วี
เขาเก่งนะพี่ถ้าพี่แข่งพูดเขาพี่แพ้
เฮ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วกูเล่น elsu เนี่ยเฮ้ยอีกี้ว่ะ
เฮ้ย
ดับ
มาแล้ว
ดับเป็น
มาดีนะ
ดับเป็นดับเป็น
เฮ้ยดับน่า
ไม่ธรรมดา
อีกี้น่ะเอาดีแตกมาเพราะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเขาแบนแบบรู้งานอยู่นะดูดิ
จริงจริงจริงเขาแบนเป็นมีที่ไหนแบนเรียวมะแบนเรียวมะนี่ของจริง
line up เขามีไลแคนอัลมอนพีหมูหวานเกสเซิร์ต CGG โหย
แพ้เถอะแล้วก็ให้พี่ทีจีเล่นเทลแทงอ่ะ
เทพเจ้าสอนรามฟอเรนโลตัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สุพีมส่วนมากจะโหลดไวนะ
ได้นะได้นะเราตายได้เลยนะ
ตายเลยตายเลย
ดึงมาฟีดอะตายชัวร์ช้างก็ช้างเถอะ
เอา
ดึงดึงดึง
พี่ผมขอโทษ
เชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว
โอ้ยคนละ
เปิดบัตรกู
เฮ้ยหลบกระสุนกูด้วย
เขาฟิวอยู่แล้วพี่เรื่องหลบกระสุนอะไรเงี้ย
ขอตักแช่พี่
อย่าตึง
โง่หรือเขาหลบ
เห็นบ้างข้างล่างอ่ะ
เขาก็เป็นพี่เขาก็สุพีมาเขาแนะนำตัวเราเมื่อกี้
พี่ของจริงสุพีมด้วยตัวเองด้วยนะ
พี่
ฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าจะมากัน 5 คนปิดผมคนเดียวก็จะเอาลงยากหน่อยนะครับ
ไอ้กี้ขึ้นบนไอ้นี่ผมไม่เห็นเลยอ่ะผมเพิ่งเห็นนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นบน ด้านล่างปะด้านล่าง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 
เฮ้ยผมเป็นไปได้เหรอ
เดี๋ยวพี่เขาพลิกหนีผมอ่ะได้ป่ะพี่
ได้ได้
ออกไปเลยออกไปเลยผมไปให้
ออกละออกละ
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
ละ
ผมน่าจะรอดนะ
ช้างถือเลือดเฮ้ยเปิดไม่ได้นะผม
บอลเล่นหายพี่บอลเล่นหาย มาละบนสองที่มัน
เดกี้ดึงเฮ้ยไม่ดึงไม่โดนอ่ะ
อย่าตื่นเต้นดิ
ผมไม่ได้ตื่นเต้นพี่งงว่าผมดึงไม่โดนเอง
ที่มันน่าตีดาร์
เดี๋ยว
เฮ้ยมัน
อ่ะป้าพี่ผมมา บอกว่าพี่ไว้ใจผมผมจะดึงโดน
ได้เหรอ
เฮ้ยพี่แล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ถ้าจะรวมกันมามัดรวมกันมาก็ offlane นะครับ
มาแต่ไกลโพ้นเพื่อสอนรามเลย
เฮ้ยรามน้องมึงทำอะไร
เฮ้ยมันล็อกผมพี่
เออไม่เป็นไรน้อง
เขาหายหมดเลยอ่ะ
หาเดี๋ยวพยายามเดินสูงหาให้อยู่เนี่ย เจอเทลแล้วเจอเทลเทลอยู่
ข้างบนเขาบอกมาเยอะๆใช่ปะวะ
มาเยอะๆเขาบอกขอเยอะๆ5ตัวเขาว่าอย่างเงี้ย5ตัวเอาเขาลงยากหน่อย
โอ้โหเขาบอกว่า5ตัว5ตัวฝั่งเขาอะดิ เยอะจริงเยอะจริงเฮ้ยพี่บิ๊กซ้าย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 อาจจะมีพี่ตัวนึงไง
พี่ดึงได้นะ
อุ้ยติดไอ้สัส
super creep กำลัง
ด้านล่างพี่ด้านล่างด้านล่าง
เฮ้ยพี่มิกเขาจะตีก่อนเล็กกว่าพี่ ไหนเขาลำอยู่พี่
ตีนกตีนกตีนก
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
มาแล้ว แบะ อุ้ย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 พี่มิก
กดไวอยู่นะ
ไวอยู่นะไวอยู่นะทำเป็นเล่นไปเป็นเลยนะเนี่ย
มันฟ้าอยู่นะพี่เฮ้ยกลางสี่กลางสี่ฟ้ายังมีนะครับ แต่ผมไม่มีดึงอ่ะผมไม่มีดึง รับเงาอยู่นะพี่
มันเจ็บนะเจ็บ
พี่มิกขอสัก skill ด้วยพี่ช้ามากเลยอ่ะ ได้ ครับ
ไม่มีอะไรช่วยนะล้างเฮ้ยดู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 ดักดูดักดูดัก ตัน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  ดูหน่อยตายปะสวย
โจมตี florentino
มีดึงนะ ดึงแล้วดึงโอ้ย ช่วยผมด้วย
จะตายแล้วพี่
แค่สาม
โอ้ยไม่ใช่สาม
ยัง
โอ้โหกระสุนป้อมเป็นร้อย
เฮ้ยเอ้ยพี่พอมา
เจอโยก
โอ้โหโหโหชิบหายแล้วพี่ผมตายปะเนี่ยโอ้ไม่นะไม่นะ ฟิกแล้วนะเทลอะ
ไอ้คนเล่นหมดแล้วตายหน่อย ดึงโดนช้างอ่ะ
สวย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 
เอ้ยมาพี่เต่าเนี่ยพี่เขาฟิกไปแล้ว
พี่ผมมาพี่กิต
ผมมา
ฝั่งรับกลางหน่อย
ไม่เจอใครเลยว่ะกูเดิน
พี่ดึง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 
พี่เต่าฟิกไปแล้ว
ดึงได้นะ
ไม่มีเดี๋ยวพี่สามพี่ สิบเอ็ดเจ็ดวิมีเรา ไม่เถิด
วิ10 วิมี skill อ่ะ
เราก็ได้ครับเล่น ตีกลางหน่อย
ไปครับ
ดูฟอร์เรนล้ำนี่
เฮ้ยผมช่วยไม่ได้พี่ตรงนั้นน่ะ
ผมมา
เฮ้ยเขาล้างแล้ว เอคิวแล้วพี่เอคิวแล้วแต่ไหลนะเอคิวอะ
ช้างหลบ
เลือดกินเลือดทางกินเลือด อันตี20 วิ
ช้างอะไรโดนแข่งได้ปะเนี่ย
โดนทั้งเกม
พี่ไม่ไหว
จริงๆเขาล้างปล่อยไม่ได้
ดึงโดนดึงโดน
เฮ้ยมีสลิงเนี่ย
เฮ้ยพอเล่น
พกปืนพกปืน
มันล้างแล้วนะ
ไม่มี skill 4 วิ 3 วิ 2
มีคนกดดันใหม่มีคนกดดันใหม่
พร้อม พร้อมพร้อม
ดึงโดนดึงโดน
จะตาย
ผมไม่มีอะไรช่วยแล้วนะ ก่อนล้างก็ไม่มี
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ผมตายอุ้ยเฮ้ยเขาตรวจแล้วเขาตรวจแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามา
เขาตรวจแล้วเขาตรวจแล้ว อุ้ยเดี๋ยวพี่
ได้หมด
พี่กินเอาให้หมด
อะไรลงไปวะเหมือนกูฆ่าสัตว์เลยเนี่ย
ไอ้มึงเอาสิกูแทงให้อยู่เนี่ย
เข้าแล้วเนี่ย เข้าแล้วเนี่ยโหลกูถามหน่อยมีใครกล้ากูไหมมีใครกล้ากูไหม
สวยนะเฮ้ยยาวยาวเฮ้ยยาวเฮ้ยยาวเฮ้ยมาดิมาดิ
พี่จะหมดแล้ว
โอ้โห
เอาไงอะสามทางสตรีมเมอร์
อันนี้เขาให้เขาไปแก้รอบหน้า
ไอ้เหี้ย
เจเอ็นปะเนี่ย
พี่เขาใช้คลิปให้เขาใช้คลิปก่อน
เฮียรถถังแม่งเอือ
โอ้โห
แต่
หรือเราจะต่อให้เขาไหมไม่ออกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปดีไปดี
ไอ้เหี้ยลามกล้าหนึ่งตายแปดไอ้
มีนะ เข้าไปลามให้เหมือน support
ตัวช่วงไง
แรงเกินแรงเกินพี่จะด่ากันเองทำไม
MVP อันดับ 5 คือฉันเอง
ไม่ทันได้เล่นอ่ะกิน
กูไม่ได้เล่นเลยเอาทำไมวะเนี่ยอ้อย
น้อง ให้มึงคิดว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของชีวิตพวกนี้มึงต้องตาย ถ้าหลังจากเกมนี้มึงต้องตายมึงจะทำอะไรคนดูไม่ศรัทธาในตัวพวกเรามันบอกว่าไม่มีลุ้นมึงถึงเวลาที่มึงจะต้องเอาจริงเอาจังแล้วเว้ยน้อง
อะไรเดี๋ยวพี่เปิดอะไรก่อนแล้วแต่เด็ก
มีแจนเซกาไหม
กูรู้แม็กไงแม็กอยู่ไหนวะ
มีแจนเซกาปะล่ะ
เซเนียลแม็กอะไรอย่างงี้ไง แล้วมีแจนเข้าป่าแล้วมึงเล็งแต่สอนรามไอ้สัตว์
รอบที่แล้วอ่ะมึง18รอบนี้กูหวังว่ามึงจะ
8-1เอา skill Q มารอบนี้มีให้เห็น
รามฟังพี่น้อง
ฟังอยู่ครับ
เกมเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่งรวมทีมทีมเวิร์กเรามันยังไม่เชื่อมจิตกัน ตานี้แหละเราเชื่อมจิตกันเรียบร้อยเทวาจุติกำเนิดเกิดขึ้นแล้ว
ตอนผมไปกดโหลด RoV เกมขึ้นเขียนว่าเกมกลยุทธ์ผมว่ามันอยู่ที่การเชื่อใจทีม
ใช่น้องพี่
ทำให้เราได้เห็นแล้วพี่ฟังผม
ถูกต้อง
เกมนี้เราจะเชื่อมั่นกันมากขึ้น
ถูกต้อง
เราจะเป็นทีมหนึ่งเดียวมีให้เห็น
ถูกต้องไอ้เป็กไอ้ปอ
ไฟนะบอกก่อน
กูหวังว่ามึงสองคนจะไม่ทำให้กูผิดหวังนะในตาเนี้ย
ตลกใจเก่งชะมัด
สรุปเราต่อ2 นาทีนะ
ใช่
แล้วแต่ได้หมดอ่ะผมได้หมดอ่ะ
เหมือนเอาพี่สอนรามมาเล่นแคดี้
เฮ้ย
ก็เป็นคนเล่นแล้วเนี่ย โอเค
รอดูเขาไป
เฮ้ยทำไมมันหายหมดวะมันหายหมดวะ
ต่อ
ให้2 นาทีพี่เอาบัฟเขาพี่เอาบัฟเขาบัฟเขา
เฮ้ยมันประมาทละไอ้มันประมาทละชาวนากับงูเห่าไอ้มันประมาทละเอาบัฟมันเอาบัฟมันประมาทแล้วมันประมาทแล้วมันประมาทแล้ว
กระเตาอ่ะ
มันพลาดแล้วจริงๆกูพูดจริง
เดินไปโดน
หวันหรือเปล่ายังเย้
แทนที่จะเอาเวลาไปฟาร์ม
2 minutes later.
มาแล้วไอ้ยังไม่ได้สักป้อมเลยสัตว์
ไอ้ลาม
มาดิสัตว์
น้อง
ว่าไงพี่
เฮียมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วมึงระวังตัว
งั้นผม
แล้วผมเจอสอนรามอีกแล้ว
ใช่พี่สลับเนี่ยพี่คลิปเกิด
ช่วยกูด้วย กูโดนลำมันเปลี่ยนคนลำไอ้สัตว์
เฮ้ยฟอเรนตัวเดียวอ่ะ
ชีวิตของ
เอาไงจะเข้าเอาขวาได้นะซิ่งเลยซิ่งเลย เฮ้ยพี่กดผิดครับพี่กดผิด
อะไรพี่
ลืมแล้วก็ขึ้นนาทีก่อน
เฮ้ยมันโดนกดนะ
แต่ผมต้องขี่ไปเลยปกติใช่ไหมพี่
ถูกแล้วเมื่อกี้ทำถูกแล้วพี่แค่กด
พี่ยืนให้หน่อยพี่ยืนป้อมให้หน่อยขอร้องโอ้โหกูว่าแล้ว
มึงเข้ามามึงออกไว้
อยู่กับพี่
ไม่ไหวนะแม่งไอ้แพ้เพราะมึงอ่ะมึงเล่นอย่างเงี้ยลามาดีๆดิน้อง
กูอีกแล้วพี่เลือดมึงเต็มหลอดมึงไม่ยืนป้อมให้ผมหน่อยเหรอพี่
ทำไมพี่ดูยัง
มาแล้ว
ลงไปล่าง
มาแล้ว
ชีวิตข้างถนน
เฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่จะแปลก
เฮ้ยเฮ้ย
พลิกเล่นอุ้ยโอ้โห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 
เฮ้ย
ช็อตนี้ไม่ตั้งตัวว่ะ
ข้าวเราหนักนะ
ช็อตนี้ไม่ตั้งตัวจริง
สวยน้อง เล่นบนกดให้ยับไอ้สัตว์สวย
อุ้ยโยนแล้วตรงกลาง
เฮ้ยย้อนเหลี่ยมมะเนี่ย
ไอ้ฟลินนันติดแล้วพี่
มันเดินกันเยอะว่ะนี่ทำไมเกมนี้มันแบบมันดูอ๋อเป็นนะวะ
บนมีเวฟนะบนมีเวฟ ยังไม่ได้ล้าง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนดัก
ไอ้นี่ตัวเดียวนะเนี่ย
ดักไม่ได้
สีแล้วเว้ยไม่มีสีแล้วเว้ย
เขาแปะแล้วเขาแปะแล้ว
สวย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 
ผมรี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 
บูบูบู
หาตังก่อน
มึงมาเดินหลังเขาแล้วพี่ลาม
แล้วทำไมมึงเล่นมึงชอบเล่นคนเดียววะเพื่อนลามน้องพี่
ข้างบนน่าสตวดปะ
ใช่
พี่รถชนได้นะพี่
ให้แม็กเปิดตาได้นะเล่นได้นะเปิดแม็กเปิดตาแม็กเปิดตาแม็กเปิดตา
วันสาม
เฮ้ยแมวติดแล้วเฮ้ยโอ้โหตอนสวยจัดเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าตาย
สวย สีแล้วเปิดตาไปเลย
แปะมาแปะมา
แปะผมก็แปะผมโอ้
เร็วเร็ว
สวย
หาส่วนได้ปะไปด้านล่าง
ลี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 หน่อยลีหน่อยแล้วก็เดี๋ยวล็อกไปข้างล่าง จะเล่นแล้ว มันจะโดนแล้ว
เฮ้ย
เอา
เล่นได้
ก็โยก ตัวลอยตัวลอย
เล่นได้เล่นได้ไม่ติดแล้ว
เฮ้ยคิกซี่แข่งคิกซี่แข่งคิกซี่แข่ง
ผมโดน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 ตายตายตาย
ใช่พี่เข้าเก็บศพเอา
ส่วนที่เหลือปาก
ผมเพิ่งมาผมไม่มีร้านนะ
พี่ยก
เอาไปไปไป
มีชนนะพี่มีชนแล้วนะ
มาดูรอรับอยู่
โอ้ไม่ตายไอ้สัส
ไม่มีขีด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 
13วิตั้งป้อมเฮ้ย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 ขี่เลยขี่เลย
ขี่แล้วติดฟลอเรนนะพี่
เฮีย
ฟิกมาด้วยแหละ
ต้องการก่อนต้องการก่อนแล้ว
ไปปะไง ไม่มีล้าง
อุ้ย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 ตายได้เลยเนี่ยโอ้หยาดมาแล้วกูตาย
ไม่อยู่ด้วย
เก็บเว็บเลยเก็บเว็บเลยเก็บเว็บเลยไปกลาง มันม่วงตัวเดียวนะครับ
มาเคลียร์หน่อยมีมันม่วงตัวนะมีม่วงตัวไอ้พอฟิกแปะ
เฮ้ยเฮ้ยกูทำอะไรได้หรอวะ ไอ้เชี่ยตัวกูไอ้ควร
พี่ตอนแปะช่วยอะไรไม่ได้เลย
หยาดยังไม่หมดเลยหยาดยังไม่หมดเลย
ช่วยอะไรไม่ได้จริงพี่
โอ้โหไปขาป้อมกูเลยล่ะ
ไม่ถึงตัวเขาถึงตัวช่วยอะไรได้จริงพี่
ไอ้หยานเป็นจาน
เลยอ่ะ
นิดเดียวน้องอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวชัยชนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
พี่กูมาแล้วพี่ กูช่วยอยู่พี่
ตีป้อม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 ไปไปไป มาดิ ไอ้สัส มาดิไอ้ลาม น้อง ทำได้ไอ้สัส
บอกแล้วอย่ามากันเองเนี่ยเห็น
ถือว่าได้1-1เสมอ1-1
เขาเอาจริงละเกมนี้เราต้องดับด้วยการเชื่อมจิต
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
แวนมาไป
โอ้โหพี่แบบว่าแบบไอ้นี่เลยเหรอเรียก reset รัว
กิโลแบบ
ลิเตอร์ไอ้เหี้ยเลือกอย่างดีทุกตาเลยผมบอกให้
ทำไมเขาแบบเลือกตัวดีทุกเกมเลยอ่ะ
เราไปแย่งฟอร์เรนเขานี่หว่าก็เลยอยู่ตัวเอง
ตาสุดท้ายวัดกันไปใครจะอยู่ใครจะไปพวกมึงก็คอยดู
บนแอลซ้ายแอลซ้าย
ปั๊มหน้านะข้างบนเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเว็บแรกผมไปเลย
งั้นเดี๋ยวไปเทรดแม่งเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเลสเอาเลสเอาเลสได้เลสเนี้ยได้เลส
เมจเขาหายอ่ะโอเคมาแล้ว ผมมารอเลนแล้วนะเอ้ยเขาฟาร์มเลนก่อนนะพี่เขาจะแกงบนเขาจะแกงบนเขาจะแกงบนก่อน
เอาอยากงัดเลยอยากงัดกับกันนั่นเลย
เล่นล่างไหนเลยปะเล่นล่างไหนเลยปะ
ไปเลยพี่ผมดูนี่นะ
นี่โดนก่อน
เอาโตโร่ก่อนไอ้ปู่มานะปู่มานะปู่มานะ โอ้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เจอไม่ได้เจอไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราตายสองเลยสัส
ปิดสวยจัดพี่เขาอะ
โตโร่เทรดได้นะ
ไอ้ลิกเตอร์หายนะลิกเตอร์หายนะลิกเตอร์
โตโร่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 
ปลาอยู่ล่างด้วยนะปลาอยู่ล่างด้วยนะ
ผมรอเลยรออยู่ไปคิวละ
นี่มาล่างเลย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 เอาป้อมแตกได้แตกได้
ล่างได้นะ ปั๊มเลย พี่รอนะพี่ผมไม่ได้ชุบนะ
ถูกโจมตี
แตกแตกแตก
แตก
โอ้โห โหด แอลซ้าย
ผมมังกรนะ
เกมมันเกียร์จะช้าได้ปะเดี๋ยวเล่นต่อ
ได้ได้ได้ มันมานะมันมามันมาแล้วมันมาห้าตัวมันมาห้าตัว
นี่ถอยนะ
มันมาห้าตัวพี่ทางนู้น
ไปเลย
รออยู่รออยู่ สลับได้นะหรือไง ผมแทงนะ
จะเข้าเลสอะถ้าแทงเข้ามาเลส
ถึงปูถึงปู โอ้ยพี่ ผมมีชุบผมมีชุบก็อยู่นี่นะ เอาตัวนี้เสร็จออกก็ได้พี่
เอากลางแตกได้ปะ
มา
ไม่มีตันนะ เอาโตโร่ถ้าเขาเข้ามาเอาโตโร่
อุ้ยโดนสแต็กระเบิดด้วยแบบตาย
โตโร่ตายโตโร่ตาย
แตกแตกแตก
บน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 
แทงห้าตีเลยตีเลยตีเลย
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอกบนไม่แตกหรอก
กลางกลางพี่ครับ ตีเลยพี่ผมมาอยู่พี่เกต ตันตันตัน โอเค มีตันอีกนะ
ตาย
แล้วผมบูทวิกิตยาว ผมบูทวิกิตยาวนะ
เราบูที่บ้าน
จบเลย
Really good gust of wind.
พี่ผ่านมาจ้ะผมจะดีเดี๋ยวผมดีแล้วนะ ผมดีนะผมดี เดี๋ยวไปข้างบนพี่
พี่จะเล่น
เอไออ้อยยังมีแข่งเนาะอ้อยอ่ะ
And the growth of grass. It's the perfect time for a spring out.
บนวะ
ไดเรคเตอร์พี่
กำลังมาไม่มีฟิกแต่มีชุบ
ตอน
ถึงโซโล่ก่อนโซโล่ก่อนโซโล่ก่อน ลำไปเลยพี่รอชุบอยู่ลำไปเลย ไอ้เฟกเอ้ยพุ่มแดงลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์
เล่นบนได้
บนได้บนได้ กลางรับเองไม่หน่อยดิพี่
ไปเลย
ไอ้ลิกเตอร์
เฮ้ยโดนอ้อย
โดนปะ
ไม่โดน
ROE
มีคองนะ
กลาง
เราถอยคองได้ดันได้ดันได้แรงมี เทรดเลยเทรดเลยโซโล่
ไป ไปเล่นกลางต่อเลย
กลางต่อได้นะกลางต่อกลางต่อ
เอ้ยกลางแล้วบนได้นะเดี๋ยวทำไว้บนไว้ให้ไม่ต้องเล่นสุดเดี๋ยวมันเล่นบนสุด
คนสองลิงได้หรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีล้างนะบอกก่อนโอเคมีล้างแล้ว ค่อยๆค่อยๆสกิลมันเคคลิปดีพี่ใจเย็น
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆผมว่าเราเบรกทุกบล็อกก่อนแล้วก็เดี๋ยวบน object ก็ได้ reset reset ฟ้ามันมีนะพี่ส่งไปลอง ฟ้าพี่
ไปรีเลือดแป๊บ
ตายปะ สวยพี่ ผมขอเลือดหลังป้อมนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่วีระวังด้วยนะพี่ เดี๋ยวอ้อยมันขึ้น รออยู่รออยู่ พี่ลองอ้อยขึ้นบน โอเคอ้อยอยู่นี่ ไม่เห็นดิกเตอร์อ่ะ
ไปอ๋อตรงกลางตรงกลาง
แล้วมาแล้วจ้า
20วิมีนติ
เฮ้ยเบอร์เลตอ่ะ ตายตาย
มาเร็ว
คลิปกลางเข้า
เขาจะคลิปไว้นะไออีกนิดอ่ะ ลองด้วย เก็บสกิลไว้หน่อยก็ดี รออยู่พี่รออยู่ชุบอยู่รอชุบอยู่
ไป
เวฟบนมีเวฟเวฟบนมีเวฟ
โอ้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 สวย เฮ้ยรอดูหน่อยไปตั้งชุบไป สวย ยิงฮึบ
โอ้พี่ผมตาย
อุ้ย
เฮ้ยสวยพี่มันเขียวแล้ว
พี่กินรอเหมือนเดิม
เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง
ไม่มีใครมาแล้ว
หมดแล้วได้ลำได้ลำได้ลำลำพี่ไหว พี่บิ๊ก พี่ลำลำอีก เร็วกว่านี้คิริโตะคุง พี่
ไม่ตายด้วย
เหี้ยไปไม่ได้คนหนึ่ง
แต่ละพี่แต่ละพี่ พี่ทิกเกอร์30เลยนะ
เดอะแบกเดอะแบก
ก่อนได้นะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่มีชุบนะบอกก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เชี่ยขอโทษ
หาเจอสาด้วย
ตามพี่โอ้ยจ่า ไม่ถึงไม่เป็นไรพี่
กูเงยไปดูคอมเมนต์พอดีโอ้ยเหี้ย
ไม่มีชุบไม่มีล้างชุบ3 วิล้าง30 ปั๊บแดงมีนะ
ไป
กินเบียร์สปี
เหี้ยแม่งมาอย่างไกล
ก็เล็ดอยู่
เดี๋ยวเคลียร์กลางไปเล่นบน
เฮ้ยมันจะปิดปะเนี่ยมัน
คนน้อยคนน้อยป่าโผล่เล่นเลยเล่นเลย
โอ้ม
แรงจัด ตามเดี๋ยวไล่ให้ เฮ้ยเขาถึงนะเออถึง กลางมีเวฟนะกลางมีเวฟ มีชุบมีชุบเอาคนกลับมาได้นะพี่เขาจะเข้ามาเทรดทีปอะ
เกมไวไปเลย
เล่นเหมือนโกรธเกมเมื่อกี้
จากเมื่อกี้แม่งแขนกูกดอะไรไม่ได้เลย
ฮัลโหลครับ แพ้ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ มันผิดที่ไอ้สอนรามครับมันตัวฟรีครับ
โอ้โหผมเดินตาม
ไม่รามแพ้คือแพ้เว้ยฟัง
ครับ
แพ้
ดูเอาแม่งกูเดินพี่มีเขาเดินตามกูสักคนโดนเป็นร้อย
ฟังก่อนแพ้คือแพ้น้องพวกผมยอมรับฝีมือครับถ้ามีโอกาสพวกผมฝึกวรยุทธ์เมื่อไหร่พวกผมจะ
ไหว้กันตรงนี้ดูเอาไหว้กันตรงนี้ดูมีคนอยู่ตั้งหลายคนดูไหว้กันตรงนี้
แพ้คือแพ้รามแพ้คือแพ้แพ้คือแพ้น้องไม่ต้องอ้างไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวพวกผมขอไปฝึกเพิ่มก่อนครับถ้ามีคำพูดคำจาอะไรที่มันพลาดไปขอโทษด้วยนะครับครับไปเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ทีมผมก่อนครับผม พาผมแพ้ อายขายหน้า
ผมแล้วเรามาลองวอร์มฝีมือกันไหมพี่1-1ฟอร์เรน
โอ้แล้วคุณกิตจะไหวเหรอครับได้
พี่กิตครับพี่กิตครับพี่
สอนราม
ผมพูดแบบตรงๆแบบไม่อวยน้องมันสักนิดเลยนะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นน้องมันแพ้ใครฟอร์เรนอะ